เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยเฮ้ยพี่โอ้ย
เฮ้ยเป็นไรอะ เอ้าว่าเป็นไร
โอ้ยไม่สบายพี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเป็นไรบ้างไหมเนี่ย้เฮ้ยเป็นไรไหมไหมไปไปโรงพยาบาลไหมไปหาหมอไหมเฮ้ยตื่นดิไปไหมเร็ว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 มานี่เร็ว
โอ เอ้ยพี่ไม่ ไม่ต้องยุ่งกับผมไม่เป็นไรผมนอนอยู่บ้านก็ได้พี่
ไม่ต้องยุ่งอะไรครับวาเฮ้ยมาเอาใหม่เอาแบบเอาแบบมือต้องโกรธแบบโกรธดิแบบว่าเฮ้ยอย่ายุ่งได้ปะชีวิตผมอะพี่ยุ่งเฮียแบบงงงี้อะแบบแบบแบบนี้โอ้ยไอ้
เออ เอา
กูล้ม เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยลมอีกแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งก็เกินไปไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปิดสัตว์เอ้ยไอ้แม่งก็เกินไปเหี้ยโอ้ยปกติโอ้ยไอ้เหี้ยแม่กูไม่คิดว่าแม่จะทำตามจริงไงโอ้ยสัตว์เอ้ย
เห็นไหมฮาดิ
สามสองหนึ่งเฮ้ย้
โอ ยกูชีวิตนี้เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย เป็นไรวะ
โอ้ยล้มเนี่ยไม่เห็นไหมเนี่ยตาบอดนี่ไงฮะ
ไม่ไม่เป็นไรเป็นไรเอ้ยลุกก่อนไปหาหมอไหมไม่สบายหรือเปล่าพอแล้วพอแล้วลุกขึ้นก่อนมานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วมานี่
เฮ้ยโอ้ยยุ่งอ่ะ โอ้ยนอนอยู่บ้านก็ได้ไม่ต้องยุ่งชีวิตกูชีวิตกูพี่
เร็ว เร็วแล้ววายหงุดหงิดอะไรวะ
ยุ่งไปเชี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาหมอก็ได้เอ้ยไม่สบายเดี๋ยวโทรหาหมอก่อนโทรโทรหาหมอก่อนโทรหาหมอโทรหาหมอแป๊บนึงนะเฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหนโทรหาหมอ
ไป เฮ้ยไม่ต้องยุ่ง ไป เออไปเถอะอยู่ไหนวะไม่ต้องโทร
เป็นอะไรมานี่เป็นอะไรยายให้ไปหาหมอไหมเอาเอาเอาล้มอะไรบ้าวะมานี่เร็วมานี่ดิวะ
เฮ้ยไม่ไป
ไปหาหมอ
ไม่ไปเว้ย
ฮะไม่ไปไม่ไปได้ไงอะ
เฮ้ยกินข้าวดีกว่า
แล้วเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยอ้าวอะ
แล้วเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ยุ่งไปหงุดหงิดเว้ยเมนมาเข้าใจไหม
เอ้า ฮะ อะไรวะ
ไปชิว
เราให้ไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้ไปจากบ้านนี้ไปชิว
เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยคนหงุดหงิดไปเหม็นขี้หน้าเว้ย
เออเอ้า
เมนมา
เกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้วะเอางี้เอางี้เราไปซื้อของเอ้ยวะงั้นเดี๋ยวไปซื้อของกินมาให้นะเอาเออว่า
เอ้ยไปเถอะไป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 ชิว
โอ๊ยเอาเอาเอาบ้านพังแล้ว
ไป สอบเองก็ได้วะหงุดหงิดเว้ย
รู้
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปซื้อของกินให้นะว่าอยากกินอะไรไหม
เอาเออเออเอาอะไรก็ได้เอาส้มตีนมาที่นึงแล้วกัน
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ครับเนี่ยอ่าลงรถก่อนไปหาของกินให้วาแบบสงบสติอารมณ์หน่อยเป็นอะไรวะ
อ๋อ อ๋อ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 รถรถเป็นไรอะ
งงว่ะ เอออยู่ๆก็ล้มแล้วก็มาด่าหรือว่าทุกคนเขาเกลียดเราหมดแล้วเราโดนเกลียดเหรอเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นะเรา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 ทำอะไรผิดอ่ะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะงั้นไปซื้อของไปช้อปปิ้งดีกว่าเผื่อมีอะไรที่แบบอยากกินไปช้อปปิ้งให้กระหน่ำมีเงินเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทเออน่าจะพอซื้อของได้อยู่นะโอเค ไปถึงแล้วถึงแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปตรงไป ถึงแล้วไหนอะ ข้างหน้าไงตกลงที่บ้านเราเป็นอะไรกันไหมเนี่ย โอเคลงรถก่อนจอดรถตรงนี้ละกันลงตรงนี้โอเคไปดีกว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับเออขอใหม่ดีกว่าแบบว่าอย่าแบบฮ่าแบบทุกคนทุกคนวันนี้หงุดหงิดกันหมดเปิดประตูมาพี่ก็แบบสวัสดีครับไม่บอกเอาเราเลยครับพี่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับพี่ก็แบบหงุดหงิดจะเข้ามาทำไมวะเดินดูก็ถามก็ได้ดิไม่ปากก็พูดดิวะเดี๋ยวทุกคนหงุดหงิดหมดสามสองหนึ่งไอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับ
เออเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ
อ้าวแล้วเข้ามาทำไมวะ
เอ้าก็ผมมาซื้อของอ่ะ
ปากมีก็ถามดิอยากได้อะไรอ่ะ
ขอโทษครับแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาอะไรวะวันนี้ เฮ้ย
โอ๊ยหงุดหงิดว่ะเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นมาวันนี้เอ้ยอ่าเอาอันนี้ให้วานหน่อยกันอ่า energy อ่ะพลังงานอ่ะเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มเครื่องดื่มพายพายแอปเปิลเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรให้อ่ะ
อ่ะ server close
ผมก็หลุด
อ้าวผมก็ หลุด
what the fuck
เอ้าใครปิดเซิร์ฟอ่ะ
หนึ่งเอาเอาชีสให้วาดีกว่าเอ้ย
อยู่ไหนวะ
วาชอบกินเฮ้ยเป็น
เมียใช้มาซื้อน้ำปลาไม่เห็นมีน้ำปลาเลย
เอออะไรครับคุณช่วยผมหาให้ให้ผมช่วยหาไหมครับ
เอ้ยไม่ต้องมายุ่งโอ้ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยวันนี้ทุกคนฮะขอปรับ peaceful แป๊บสามสองหนึ่งต่อ อ่ะมีอะไรจะกินอีกไหมเนี่ยวาอยากได้อะไรไหมนะฮะสิงโตอ่ะสิงโตอ่ะเผื่ออยากได้ตุ๊กตาสิงโต อืมวาจะกินอะไรอีกไหมนะชีสไม่น่ากินกินอะไรอีกดีน้ำเปล่าอ่ะน้ำเปล่าให้ขวดหนึ่งอ่ะ โอเค เอาอะไรอีกดีฉันว่าคนมันเป็นอะไรวะวันนี้หงุดหงิดเอ้าคุณครับคุณคุณคุณครับเฮ้ยไอหัวขาวไอเดียมตอบกูสี่เหี้ยเฮ้ยคุณคุณหัวขาว
<coughs> เอ่ออะไร
ว่าคุณไปเออคุณคุณมีน้ำอะไรที่แบบมันอร่อยอร่อยไหมครับผมผมจะไปแบบซื้อเป็นของฝาก
น้ำอะไรอร่อยอะน้ำข้างทางน้ำคลองเนี่ยไปกินดิ
อะไรวะเฮ้ยคุณเอาแบบน้ำในเนี้ยมีอะไรอร่อยอร่อยไหม
เอาไม่รู้ถามเจ้าของร้านมาถามผมทำไมผมไม่ใช่คนขาย
โอ้เออคุณเจ้าของร้านครับมีน้ำอะไรที่มันอร่อยอร่อยไหมครับเนี่ยมีอะไรอร่อยอร่อยปะหึ
อะไรเนี่ย
จะไปรู้ไหมล่ะ
เอ้าถามจริงเอ้าเออคุณอานะ
มีตาก็ดูสิครับ
โอ้อันเนี้ยครับอ่าอ่า สี่อย่างครับแต่แต่ผมไม่มีแบงค์ย่อยนะครับมีแต่แบงค์พันอ่ะมันเท่าไหร่ครับผมลองคิดเงินก่อนเออ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเออร้อยยี่สิบอ่าอ่านี่ครับผมมันต้องทอนนะครับทอนแปดสิบครับ
โอ้ยเรื่องมากจังวะ
เอ้าผมไม่มีเศษเงินนะผมมีแต่สองร้อยก็ทอนมาให้ผมมาเถอะอะไรวะ ผมจะแจ้งตำรวจนี่แหละไปหาตำรวจก่อนเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนฮัลโหลคุณตำรวจเอาไม่อยู่อยู่ตรงไหนหรือว่าชั้นสอง
เฮ้ย
อ่าครับหัวหน้า
เออเอาคุณคุณครับ
อ่าครับหัวหน้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบส่งเอกสารไปนะครับผมหัวหน้าครับ
คุณตำรวจครับ
ฮะอะไรนะเอาคืนนี้บ้าหรือเปล่าครับหัวหน้า
โอ้ย อ่ะนั่งรอเลยอ่ะคุยให้เสร็จแล้วก็บอกก็
หัวหน้า อะไรไม่หัวหน้ามันไม่ทันเว้ยคืนนี้ไม่หัวหน้าเอกสารมันต้องพิมพ์ใหม่ทั้งอันอะไรวะหัวหน้าอืม
อ่ะ เออ
มีอะไร
อ่าอ่าอ่าผมจะมาพูดอะไรนิดหน่อยครับเออเจ๊แบบ
พูดมาหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี
<laughs> โอเคครับ เออคุณตำรวจครับวันนี้เขาเกิดอะไรขึ้นครับคือแบบคือผมอยากจะบอกว่าคนที่ร้านร้านร้านขายของเขาก็แบบหงุดหงิดตะโกนใส่ผมอะครับแล้วเขาแบบเริ่มด่าผมอะคุณนั่นแหละ
คุณก็ไปเคลียร์เองนี่ไม่ใช่หน้าที่ผมนี่ผมมีแค่หน้าที่จับผู้ร้ายอะไรของคุณเนี่ย
โอ้ยคุณโอ้ยตำรวจมันก็ยุ่งเรื่องเรื่องนี้ได้ไหมก็คุณแบบเขาด่าผมอะไรแบบเนี้ยเขาจะฆ่าผมแล้วนะล่าสุดอ่ะเออ
ค่าอะไร
ฆ่าฆ่าผมเนี่ยด่าผมเนี่ย
เอาหลักฐานมาสิ
หลักฐานเหรอ เออว่ะเออนี่ครับ
ไม่มีหลักฐานก็ดำเนินคดีไม่ได้ไปละ
มัน มันเป็นรูปมันเป็นเขาเขาเอารูปมาแจ้งความผมว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอ่าอ่าเนี่ยอ่ะเอาคุณเนี่ยผมไม่มีรูปอ่ะคุณตรวจลายนิ้วมือดูมันมีลายนิ้วมือไอ้คนนี้ไหมนะฮะดูดิคือคือเขาแปะรูปผมไว้ตามกำแพงอ่ะใครจับได้ได้แสนหนึ่งอะไรนะเขากล่าวหาผม
โหใครๆเขาก็แปะกันเด็กเด็กๆเขาเล่นกันแหละเขาอาจจะไปโหลดรูปมาจาก Google แล้วอาจจะเป็นภาพคุณก็ได้ไม่รู้อะผมไปแล้ว
เงี้ยแล้วแล้วแป๊บนึงแล้วมันมีร้านขายของที่ไหนอ่ะผมเดินเข้ามานะสมมตินี่คือร้านขายของปึ๊บ
อ่ะ
เดินมาพนักงานพูดว่าสวัสดีครับอยากเออสอบถาม
ไอ้นี่พูดมากว่ะ
เออพูดมากเรื่องแค่นี้แก้ปัญหาไม่ได้หรอ
คุณเป็นอะไรบ้างเปล่าวะ
เออ
เฮ้ยก็ก็ฟังก่อนสิยังไม่ได้พูดอะไรเลยก็ฟังก่อนสิผมเดินมาพนักงานบอกว่านะครับอยากได้อะไรไหมครับผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนนะครับแล้วพนักงานเขาบอกว่าเอ้าไม่เข้าร้านมาทำไมวะไม่เดินดูเองอ่ะมีปากก็พูดดิอันนี้คือใครผิดครับผม
เขาก็อาจจะเป็นอารมณ์ของเขาวันนี้เมียเขาอาจจะอารมณ์เสียเมนมาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่คุณแล้วแล้วผมผมออกจากร้านไปไอ้คนเมื่อกี้กับกับเจ้าของร้านเขานินทาเมียสงสัยเมียทิ้งมั้ง
อ่าเอาเป็นว่าไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นความผิดครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปลงโซเชียลครับรู้กันแค่สองคน
อันนี้ใครผิดครับ ผมวันนี้ทุกคนมาไปเอ้ยวันนี้เป็นวันอะไรครับเนี่ย
อ๋อวันนี้วันศุกร์ไง
วันศุกร์ไม่ใช่วันหงุดหงิดแห่งชาติเหรอครับ
อะไรของคุณไร้สาระละ
โอเคโอเคโอเคไปไปไปอ่าเดี๋ยวเอาคุณจะพูดอะไรกับตำรวจคุณจะจะแจ้งความแล้วคุณก็พูดไปเลยพูดไปให้หมดเลย
อะไรผมมาเข้าห้องน้ำ อย่าปัญญาอ่อน
ห้องน้ำคุณก็เข้าบ้านคุณสิเฮ้ยโอ้โห
อ้าว ก็มันใกล้กว่าเนี่ย
เอาแล้วที่นี้มันก็มีให้ใช้ไหมล่ะ
เออเออ
ที่
เออ
ครับครับขอบคุณ
นี่มารับใช้ประชาชนครับ
เออ
มันหงุดหงิดอะไรกันวะซื้อของก็ได้ซื้อของนั้นเอ้ยรถเราอยู่ไหนวะเอารถเราอยู่นี่เฮ้ยคุณเอ้านี่ไงเออคุณมานั่งอะไรที่รถเมล์ให้ผมไปส่งไหมครับเหมือนเหมือนรอรถอยู่เนี่ย
เอ้ยอะไรไม่ต้องยุ่งจะกลับบ้าน
ก็เดี๋ยวผมไปส่งให้ไงผมว่าง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องการครับ
ก็คุณมารอรถเมล์ใช่ไหมอ่ะกว่ารถเมล์มันจะมาคุณก็ต้องรอไม่รู้กี่ชั่วโมงเนี่ยผมมีรถอยู่เดี๋ยวผมส่งกลับเลยเนี่ยเอาไง
โอ้ยก็ผมไม่ต้องการทำไมคุณเรื่องมากจังเฮ้ย
โอ้
โอ้ไม่คุยด้วยละ
เอ้ยเดี๋ยวเราลองงุนหงิดกลับบ้านแล้วกันเออเฮ้ยมาเข้ามาทำไมมันมันมันไม่ใช่เรื่องมันที่มันต้องแบบมันต้องเข้ามาฮะหึ
อะไร ยุ่งอะไรวะเฮ้ยหึสักสักบัตรไหมฮะหึ
มามากลับบ้าน
เฮ้ยกลับด้วย